สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำ In Black เติมเกมถูกทะลุมิติ มีให้เลือกเติมหลากหลายเกมเลยนะ สำหรับ Boomz Origin แพ็คใหญ่จาก สามพันเจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน In Black เติมเกม ถูกทะลุมิติ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Boomz Origin นะครับผมวันนี้ก็จะมาส่งดอกไม้ตามสัญญานะครับ เป็นดอกลิลลี่นะครับ ห้าร้อย ดอก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย โดนัทนะครับ แล้วผมจะได้อะไรบ้างเกลือหรือไม่นะครับ ซื้อเรียบร้อยนะครับ ถือว่าได้ยอดใช้จ่ายด้วยแล้วกัน คลิปนี้ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ห้าร้อย กล่องก็พอ ยอดใช้จ่ายก็พอดีเลยครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย โดนัทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งให้ตัวเด็กของผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ แต่ในขณะที่ผมกำลังส่งดอกไม้เนี่ย มันหลังเที่ยงคืน เซิร์ฟหนึ่งไม่รู้ว่าตีบวกอะไรกันนักหนานะครับ บวกแบบโอ้โห สุดจัดเลยที่ไหนได้ครับ มันมีกล่องบั๊กนะครับเพื่อนๆนะ ก็รอดูว่าแอดมินหรือว่าทีมงานนะครับ dev นะครับ เขาจะจัดการยังไงนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อหินตีบวกจากกล่องบั๊กนะครับ โอเค นี่ซื้อไปแล้วหนึ่งกล่องครับ เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ มันมีทั้งหินตีบวกแล้วก็อะไรนะ อาวุธใหม่นะครับ นี่นี่บวกสิบสามโอ้โห นะ โอเค เรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะ จังหวะนี้แหละ เรา ผมชอบมาลุ้นในห้องนี้นะ ผมว่ามันได้ของดีดี อ่ะ โอเคนี่ครับหนึ่งกล่อง แล้วก็เดี๋ยวผมลุ้นกล่องนี้ก่อนดีกว่า เทปเดือนเจ็ดนี่ครับ หินตีบวกเวลหกนะครับ ทำให้ผมไปต่อยอดได้แน่นอนแบบนี้นะครับ มาครับ ลุ้นกัน โอ้โห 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 นะครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกครับ ห้าร้อย ดอกกล่องเดียวไม่อยู่นะ สำหรับ ไอ ดี ผมนะครับ แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้นี่ครับ ยอดใช้จ่ายเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ ก็ถือว่าได้พวกเจาะรูเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ เนี่ยรับไปเลยนะครับ ได้หินเวลห้าอีกสองนะครับ นี่แล้วได้นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเพื่อเอาการ์ดม่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากลองสุ่มนะครับ ก็ลองดูตัวอย่างของผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะบวกเพราะว่าหินน่าจะพร้อมแล้วแหละ โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วมีอะไรใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมมาลองให้นะครับ ว่าเกลือไม่เกลือนะ ผมพูดตามจริงเพราะผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ที่เติมเงิน โอเค ได้รับชุดเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ